สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับธันวาคมนะครับ ก็อันนี้นะครับมีลูกค้าเข้ามาหนึ่งรายนะครับกินเกม PS2 นะ ตกปลานะครับของโคนามิเนาะไอ้ Fisherman Bait อ่า Challenge นะครับ Fisherman Challenge นะ นี่ลูกค้าก็คือนี่แผ่นนี้เลยที่จะลองแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับนะ ก็ลูกค้ารายนี้ก็โอเคใช้โค้ดทั้งส่งฟรีทั้งส่วนลดด้วยนะ ส่วนลดผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าใช้ใช้แบบไหนนะ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่ เดี๋ยวนี้มัน สิบเปอร์เซ็นต์ มันใช้ยากอะนะที่ผมบอกมันเปลี่ยนขั้นต่ำเป็นสองร้อยอะเนาะ ก็อาจจะว่าคิดว่าไม่ไม่น่าใช่ เท่าที่ผมดูคือมันลดห้าบาทอะ <laughs> นะเนี่ย คือหกสิบหกแล้วมันลดห้าบาทเนี่ยลูกค้าใช้แล้วก็ส่งฟรีเนี่ยลูกค้าจ่ายศูนย์นะ ห้าบาทจากหกสิบหกมันกี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่ากว่าแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันไม่ใช่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยที่บอกมันต้องหกบาทหรือเจ็ดบาทเนาะ อ๋อเดี๋ยวนี้ต้องกด Memory Card ทีหนึ่ง อืม อืม สตาร์ทเกมเลยไม่เซฟโอเค เดี๋ยวผมลองเช็คโค้ดวันนี้ดูนะ มันมีอะไร เออพรุ่งนี้มันมีเนี่ยซื้อของอ๋อไม่ใช่อันนี้มันหาดใหญ่ พรุ่งนี้มันจะมีวัน เนี่ย เอ้ยวันนี้เหรอโค้ดสามสิบเปอร์เซ็นต์ร้านมอ เออยี่สิบสองวันนี้นะว่ะ เนี่ยเนี่ยมันจะมีเก็บครบช็อปพรุ่งนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเนี่ย มันจะมีส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์เนี่ยพรุ่งนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า นะเก็บไว้ก่อนได้เลยนะครับ โค้ดวันนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์วะ ต้องดูตรงนี้เนาะ มียี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านมอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อเนี่ยเจ็ดเปอร์เซ็นต์เอ้ยเดี๋ยวนี้มันร้านมอ ร้านมอ นี่ร้านธรรมดาอ๋อเนี่ยมีห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเนี่ยนะ แต่ไม่ได้ดิห้าเปอร์เซ็นต์มันซื้อต้องห้าพันเนี่ย <laughs> ลดลดได้สูงสุดสามพัน ลูกค้าใช้ตัวไหนมาผมงง เนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์มันเปลี่ยนเป็นขั้นต่ำสองร้อยแล้วเดี๋ยวนี้ อืม อ่ะนะประมาณนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์อ่ะแต่มันหารแล้วมันได้เจ็ด เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ นะแต่ผมก็หาโค้ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ไม่เจอ อ่าตกปลานะครับ ก็เทสแผ่นให้ก่อนส่งอะนะนะ อันนี้เหยื่อ
Tackle box.
เออ เหยื่อลอก เบ็ด คันเบ็ด แล้วก็เหยื่อ มันจะมีให้กี่อย่างเอง <laughs> เราไม่ได้ผมไม่ได้เล่น หมายถึงว่าเนี่ยมันเล่นใหม่อ่ะ มันไม่ได้มี save อะไร นะ คันลอกอันนี้ไอ้พวกเริ่มต้นอะไร มันก็น่าจะเป็นแค่อันเริ่มต้นอ่ะ นะ เนี่ยมันจะมีมีกี่อัน <laughs> มีอยู่อันเดียวด้วย วางที่เหลือว่างหมดเลย ว่างหมดเลย วันนี้วางอยู่อันเดียว โอ้แล้วเข้ามาดูเสียเวลาตั้งนาน แค่นี้นะ มันก็มีอยู่อันเดียวอย่างอัน ไอเหยื่ออาจจะมีหลายอันมั้ง มีหลายอันให้เลือกอยู่ อ่ะเนี่ยมีอยู่สองตัว <laughs> เฮ้ยแล้วมันจะมีจำกัดด้วยนะ สองทับเก้า สองทับเก้า มีสองชิ้นสองชิ้น แสดงว่ามีโอกาสหลุดได้ด้วยนะ อ่าไหนไหนเข้ามาดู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 เบ็ดคันเบ็ดดูดิ คันเบ็ดมาถึงมีให้กี่กี่อัน อันเดียว ตั้งอยู่อันเดียว อ่าหมดแล้ว ภาพมันแวบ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 หน้าดูเลย ความถี่มันสูงหรือไงน่ะ หรืออะไรน่ะ แต่เรามองตาเปล่านะ เราไม่เห็นมันแวบแวบนะ แต่เนี่ยผมอัดวิดีโอมองผ่านกล้องวิดีโอเนี่ย กล้องมือถือเนี่ยมันแวบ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 เนาะ แต่ถ้าเรามองตาเปล่าไปที่ทีวีอ่ะ ไม่เป็นนะ อควาเรียมเรามีอะไรยัง ยังเนาะ
Aquarium.
เรายังไม่ได้ตกตัวอะไรมา นะ เข้ามาดูเล่นๆนะ จะได้เออทดสอบแผ่นว่าเออแต่ละเมนูเข้าไปติดบั๊กติดอะไรไหม อะไรเงี้ยนะ นะครับ ไม่มีเลยโบเลย <laughs> น่าจะจับมาแล้วจะมาใส่ตู้ได้ อ่ะเดี๋ยวไปตกหน่อยแล้วกัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ก็โอเคเนาะ ประมาณสิบนาทีนะเทสประมาณนี้ เดี๋ยวเข้าไปตกไอ้ โหมดมา อ่าเนี่ย free variety ป่ะ หลากหลาย หรือ free fishing เอา variety แล้วกัน
Variety.
มีเลือกตัวด้วย โอ้ เยอะอยู่นะ ไอ้นี่เหมือนได้เหรียญทองหรืออะไรมาวะ เอาคนนี้อ่ะ
Yes! Leave it to me.
เล่นแบบไหนดี เล่นแบบน้ำหนักเลยรวมปลา หรือ increasing weight น้ำหนักเพิ่มขึ้นเหรอ ต้องต้องต้องตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้ว race แข่งขันกันเลย Guardian Spirit ไม่เปิดกับ Battle ไม่เปิด เพราะมันเป็นโหมดสอง player ได้แค่สามโหมด race แข่งกันจบ แข่งกันจับปลาหนึ่งตัว โดยแต่ละอะไรสามแบบ อ่าสามสามพื้นที่ตกหรอให้ไวที่สุดเหรอ ถ้าเป็นไปเท่าที่เป็นไปได้ ไม่มีขีดจำกัดในสถานที่แล้วก็ไทป์ของปลา แต่ขอให้เหมือนก็จับได้ มีให้เลือกสามสถานสถานที่ตกปลาให้ไวที่สุดเป็นเลสแข่งขันกันตก ตกให้ได้ปลาไวที่สุด แค่นี้เอง ตกปลาอะไรก็ได้ แข่งกับคนอื่น แข่งกันกี่คนสามคนเหรอ
Ready, go!
อย่างนี้เรา ตกตรงนี้เลยไหมฟึบอ้าว
Oh.
นี่มันดึง
Oh.
เดี๋ยว มันต้องดึงดึงไงวะ อ๋อ ใช้อนาล็อกควง อ้าว
Oh.
แล้วมันติดอะไรกันไม่เห็นมีปลามาเลย ไอ้นี่มันเหวี่ยงใหม่นี่ว่ะ กดวงกลมถอยกลับเหวี่ยงใหม่ ไม่เห็นมันจะล่อปลาอะไรได้เลยตัว <laughs> ไอ้นี่มันเปลี่ยนมุมมองเนี่ยหมุนหมุนหมุนเปลี่ยนมุมกล้อง แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล สอง อาร์ สอง เนี่ยอะไรวะ ไม่รู้ เปลี่ยนมุมกล้อง เนี่ยป่าป่ะ เนี่ยเนี่ยป่าป่ะ ใช่นะล่อมันไม่เห็นมันจะสนใจเลยได้ไหมเนี่ยเฮ้ยปลามาแล้วอุ๊ บอ้าวตักได้แล้วเว้ย
Hold on!
อืมสู้น่าดู เอาหลุดเลยเหรอ
No!
โอ้ <laughs> อ่ะ บ้าเอ้ยมันดิ้นหลุดไปเลยอะ ดีนะเหยื่อไม่เสียนะ อุตส่าห์มีปลามา อ๋อ มันเวลามันมีปลามาใกล้มันจะมีเรดาร์ตรงนี้ขึ้นนะตะเกีย แล้วก็กดกากบาททีนึงเวลามันฮุบอ่ะ
No.
กดกากบาทให้มันกระตุก เหมือนกับกระตุกให้เบ็ดมันเกี่ยวอะนะ ให้เกี่ยวปากมันอะมันถึงจะนี่ แล้วก็ดึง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 ต้อง ต้องดูระยะไอ้แรงแรงดึงปลาด้วยปลาปลามันเยอะนะ อ่ะนะครับ ประมาณนี้สิบนาทีเนาะโอเคนะครับ วันนี้ก็มีลูกค้ารายเดียวนะ นะครับ ก็มีมีอีกรายหนึ่งแต่ไม่มันยังไม่ได้สถานะโอนขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ เนี่ย จริงๆมีอีกสองรายนะ เนี่ยแต่วันนี้มีออเดอร์เข้ามาหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือมันขึ้นขึ้นทางผมอยู่หนึ่งก็คือตัวนี้นะ เนี่ยแล้วก็ยังมีลูกค้าอีกสองรายนะครับสั่งไอ้ <laughs> ชูกะ Toy Story แต่มันยังไม่ได้ขึ้นชำระเงินนะครับ ก็เลยยังยังไม่ส่งนะยังส่งไม่ได้นะครับ โอเคนะ ก็รายเดียวนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้นะ ขอบคุณครับผม